ส่งขนมหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ โอเคงั้นแบกไว้ให้แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแบกไว้นะครับ
ไปดูดวงของตัวเองนะคะเขาก็ทักเดี๋ยวคอยดูนะมันจะต้องเป็นดาราเป็นคนมีชื่อเสียง
เออค่ะ โอ้
เราก็นึกในใจไม่ได้ใส่ใจ
เออปรากฏเป็นขอเบอร์หมอดู อ๋อหนูก็อยากรู้เลยอะตอนนี้ ไม่ใช่อะไรแม่นแม่นแล้วเราเคยคิดตังค์ผิดบ้างไหมน้องออฟ
ผมขาดทุนย่อยยับมาก เพราะว่าผมดูระบบไม่เป็น ผมก็ดูเท่าที่ผมเห็นไงในหน้านั้นน่ะ
อ๋อ
ปรากฏว่าเขาเอาพิซซ่าไปกินฟรี
พอมีกบปุ๊บก็ต้องมีงู
ไปเลี้ยงไว้ที่ไหนคะเลี้ยงไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลี้ยงตามมุมๆอะค่ะ
ว้าย